ที่มาและความสำคัญ ในโลกปัจจุบันที่มีเทคโนโลยีที่มีการพัฒนาและมีความทันสมัยมากมาย และบางอย่างมนุษย์จำเป็นจะต้องพึ่งพาเทคโนโลยีในการใช้ชีวิตประจำวัน ไม่ว่าการเรียนหรือการทำงาน ซึ่งอาชีพบัญชีในปัจจุบันก็เป็นหนึ่งในอาชีพที่จำเป็นจะต้องใช้เทคโนโลยีและเครื่องมือสมัยใหม่เพื่อช่วยในการเก็บบันทึกข้อมูล เพิ่มความสะดวกสบายในการหาเอกสารที่มีจำนวนมาก และช่วยลดระยะเวลาในการทำเอกสารทางด้านบัญชีเพิ่มมากขึ้น
บทบาทของเทคโนโลยีในระบบบัญชีสมัยใหม่ 1. การแปลงกระบวนการเป็นดิจิทัล ทำให้การบันทึกและการจัดการข้อมูลง่ายและรวดเร็วขึ้น 2. ลดข้อผิดพลาด ซอฟต์แวร์ช่วยตรวจจับและลดความผิดพลาดในการบันทึกข้อมูล 3. การเข้าถึงข้อมูลแบบเรียลไทม์ ระบบคลาวด์ช่วยให้ทำงานและเข้าถึงข้อมูลได้ทุกที่ทุกเวลา 4. ความปลอดภัยสูง การเข้ารหัสและระบบป้องกันช่วยรักษาความปลอดภัยของข้อมูลทางการเงิน 5. การวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ เพิ่มความสามารถในการสร้างรายงานและโมเดลการเงินที่แม่นยำ
การวิเคราะห์ข้อมูล เป็นกระบวนการที่ช่วยให้ธุรกิจสามารถค้นพบรูปแบบและความเชื่อมโยงที่ซ่อนอยู่ในข้อมูลขนาดใหญ่ ซึ่งนำไปสู่การตัดสินใจทางธุรกิจ หน้าที่ของนักบัญชีคือการนำข้อมูลที่ได้จากการวิเคราะห์มาใช้ในการวางแผนกลยุทธ์ปรับปรุงและแก้ไขปัญหาต่างๆภายในองค์กร ประโยชน์ของการวิเคราะห์ข้อมูลในทางบัญชี 1. การให้คำปรึกษาลูกค้า 2. การประเมินความเสี่ยง 3. การพยากรณ์ 4. การตรวจสอบประสิทธิภาพ 5. การแก้ไขปัญหา การวิเคราะห์เชิงคาดการณ์ คือการนำข้อมูลในอดีตมาวิเคราะห์เพื่อคาดการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ประโยชน์ของการวิเคราะห์เชิงคาดการณ์สำหรับนักบัญชี 1. การวางแผนงบประมาณ เช่น ทำนายค่าใช้จ่ายในอนาคต 2. การพยากรณ์ยอดขาย เช่น ช่วยให้กิจการวางแผนการผลิตและการตลาดได้อย่างเหมาะสม 3. การระบุโอกาสทางธุรกิจ เช่น ค้นหาพื้นที่ที่ธุรกิจสามารถเติบโตได้ 4. การลดความเสี่ยง เช่น ช่วยให้ธุรกิจเตรียมพร้อมรับมือกับความผันผวนในอนาคต
การแสดงภาพข้อมูล 1. ภาพบอกเล่าเรื่องราวได้ดีกว่าคำพูด การนำเสนอข้อมูลในรูปแบบภาพ เช่น กราฟ แผนภูมิ หรือแผนที่ ช่วยให้เข้าใจข้อมูลได้ง่ายและรวดเร็วกว่าการอ่านตัวเลขเปล่าๆ 2. เครื่องมือสร้างภาพข้อมูล โปรแกรมต่างๆ เช่น Excel และ Tableau ช่วยให้นักบัญชีสร้างภาพที่สวยงามและมีประสิทธิภาพ 3. ประโยชน์ของการแสดงภาพข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูลได้รวดเร็ว ช่วยให้นักบัญชีค้นพบแนวโน้มและค่าผิดปกติในข้อมูลได้อย่างง่ายดาย และสื่อสารข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยให้ผู้คนทั่วไปเข้าใจข้อมูลทางการเงินได้อย่างง่ายขึ้น รวมถึงนำเสนอข้อมูลได้น่าสนใจ ทำให้ข้อมูลทางการเงินดูน่าสนใจและดึงดูดความสนใจมากขึ้น
ความปลอดภัยทางไซเบอร์ ภัยคุกคามทางไซเบอร์ เป็นภัยคุกคามที่มีผลกระทบต่อนักบัญชี เนื่องจากข้อมูลทางการเงินที่มีความละเอียดอ่อนและมีมูลค่าสูง จึงจำเป็นต้องมีเทคโนโลยีความปลอดภัยทางไซเบอร์ เพื่อช่วยให้นักบัญชีสามารถป้องกันข้อมูลขององค์กรและลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวอย่างเทคโนโลยีความปลอดภัย การจัดการรหัสผ่าน ช่วยป้องกันไม่ให้ผู้ที่ไม่ได้รับอนุญาตเข้าถึงระบบ การเข้าสู่ระบบแบบซ่อนตัว เพิ่มความปลอดภัยในการเข้าถึงระบบ ที่เก็บข้อมูลบนคลาวด์ช่วยให้ข้อมูลปลอดภัยและสามารถเข้าถึงได้จากทุกที่ ระบบตรวจจับการบุกรุก ช่วยตรวจจับและป้องกันการโจมตีทางไซเบอร์
ซอฟต์แวร์บัญชี การใช้ซอฟต์แวร์บัญชี ช่วยให้ธุรกิจมีการจัดการทางการเงินที่มีประสิทธิภาพและแม่นยำขึ้น พร้อมทั้งเพิ่มความสามารถในการวางแผนและตัดสินใจ ตัวอย่างซอฟต์แวร์ยอดนิยม ความสามารถหลัก การจัดทำงบประมาณ การสร้างงบทางการเงิน การจัดการสินค้าคงคลัง การจ่ายภาษี การประมวลผลเงินเดือน การบันทึกธุรกรรมทางการเงิน ข้อดีของซอฟต์แวร์บัญชี ควบคุมความถูกต้อง ความปลอดภัยของข้อมูล การวิเคราะห์และคาดการณ์จะช่วยวิเคราะห์ผลการดำเนินงานและการคาดการณ์ในอนาคต
ระบบอัตโนมัติ RPA RPA ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและลดภาระงานที่ต้องทำซ้ำๆ ทำให้นักบัญชีสามารถมุ่งเน้นไปที่การวิเคราะห์และงานที่มีคุณค่ามากขึ้น การใช้งานของ RPA สร้างและสแกนใบแจ้งหนี้โดยอัตโนมัติ ตรวจจับความแปรปรวนในบันทึกทางการเงิน ตอบคำถามของผู้ขาย ข้อดีของระบบอัตโนมัติ ลดการทำงานซ้ำๆ ช่วยลดเวลาที่นักบัญชีใช้ในกระบวนการที่ซ้ำซ้อน เช่น การป้อนข้อมูล ลดความเสี่ยงของข้อผิดพลาด ลดความผิดพลาดที่เกิดจากมนุษย์
ประโยชน์ของซอฟต์แวร์สมัยใหม่ 1. เพิ่มประสิทธิภาพ ช่วยให้นักบัญชีทำงานได้รวดเร็วขึ้น ลดขั้นตอนที่ซับซ้อน 2. ปรับปรุงความแม่นยำ ลดข้อผิดพลาดจากการทำงานด้วยการจดบันทึกโดยมือ 3. ประหยัดเวลา ใช้ทำงานซ้ำซ้อน และการบันทึกข้อมูลเสร็จสิ้นในเวลาสั้นลง
ประโยชน์ของเทคโนโลยีที่มีต่อการบัญชี 1. เพิ่มประสิทธิภาพและความแม่นยำ ลดงานซ้ำซาก ระบบอัตโนมัติช่วยลดงานที่ต้องใช้แรงงาน ลดข้อผิดพลาด ระบบคอมพิวเตอร์มีความแม่นยำสูงกว่าการทำงานด้วยมือ ช่วยลดความผิดพลาดในการคำนวณและการบันทึกข้อมูล ปรับปรุงความเร็วในการทำงาน กระบวนการทางบัญชีต่างๆดำเนินไปได้รวดเร็วขึ้น ทำให้สามารถรับรู้ข้อมูลทางการเงินได้ทันท่วงที
2. เพิ่มความสามารถในการวิเคราะห์ข้อมูล 1. ข้อมูลเชิงลึก เทคโนโลยีช่วยวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมากได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ เป็นประโยชน์ในการตัดสินใจทางธุรกิจ 2. การคาดการณ์ การใช้ข้อมูลในอดีตมาสร้างแบบจำลองเพื่อคาดการณ์แนวโน้มที่จะเกิดในอนาคต 3. การตัดสินใจที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูล ข้อมูลที่ได้จากการวิเคราะห์สามารถช่วยให้ผู้บริหารตัดสินใจได้อย่างมีเหตุผลมากขึ้น
3. ปรับปรุงการทำงานร่วมกัน การทำงานร่วมกันแบบเรียลไทม์ นักบัญชีสามารถทำงานร่วมกันได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านระบบคลาวด์ การแบ่งปันข้อมูล ข้อมูลทางการเงินสามารถแชร์ให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องได้อย่างง่ายและปลอดภัย การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ ระบบการสื่อสารภายในองค์กรที่ทันสมัย ช่วยให้การทำงานเป็นทีมมีประสิทธิภาพมากขึ้น การสร้างรายงานที่ปรับแต่งได้ สามารถสร้างรายงานที่ตรงกับความต้องการของผู้ใช้งานแต่ละรายได้ การเชื่อมต่อกับระบบอื่น ๆ สามารถเชื่อมต่อกับระบบ ERP CRM และระบบอื่น ๆ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ครอบคลุมมากขึ้น
4. เพิ่มความปลอดภัยของข้อมูล ซึ่งแบ่งได้เป็น 4 ประเภทดังนี้ การเข้ารหัสข้อมูล ช่วยป้องกันข้อมูลจากด้านการเงินจากการเข้าถึงโดยไม่รับอนุญาต 2. การตรวจสอบการเข้าถึง ระบบจะช่วยควบคุมการเข้าถึงข้อมูลต่างๆของพนักงานแต่ละคน 3. การสำรองข้อมูล การป้องกันการสูญหายของข้อมูลในกรณีที่มีโอกาสเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น 4. การตรวจจับการฉ้อโกง เทคโนโลยี AI สามารถช่วยตรวจจับพฤติกรรมที่ผิดปกติและการฉ้อโกงได้อย่างรวดเร็ว
5. ปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงทางธุรกิจได้รวดเร็ว ความยืดหยุ่น ระบบบัญชีที่ใช้เทคโนโลยีสามารถปรับเปลี่ยนได้ง่ายตามความต้องการของธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงไป การรองรับการเติบโต ระบบสามารถขยายขนาดได้ตามการเติบโตของธุรกิจ
สายวิชาชีพกับทักษะภาษาไทย สายวิชาชีพการบัญชี ภาษาไทย และเทคโนโลยีสมัยใหม่ มีความสัมพันธ์กันในการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน โดยเทคโนโลยีช่วยให้การจัดทำรายงานและเอกสารทำได้รวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น รวมถึงทักษะภาษาไทย ช่วยในเรื่องการสื่อสารและนำเสนอข้อมูลทางการเงินที่ซับซ้อนให้เข้าใจง่าย ทำให้นักบัญชีสามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพและตอบโจทย์ความต้องการของธุรกิจได้ดีขึ้น